ออกมาทีหลังเนี่ยลูกค้าสามารถมาผ่อนชำระกับ
ค่ะ
leasing ได้
สวัสดีชาวคูโบต้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศนี้เรามีเรียนนะคะ ให้ช่างแล้วก็ฝ่ายขายมาเรียนโดรนนะคะ เพราะว่าคูโบต้าเราเนี่ยวันที่ 1 สิงหาเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดรน T20 นะคะณวันนี้เนี่ยเราถ่ายทำก่อนที่โดรนของเราจะเปิดตัวก็คือเป็นการอบรมช่าง แล้วก็อบรมฝ่ายขาย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยว่า พี่ๆช่างแล้วก็พี่ๆเซลล์ของเรานะคะเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ทางคูโบต้าเราจะผลิตเองเหรอคะหรือว่ายังไงหรือนำเข้า
ก็ นำเข้ามาจำหน่ายเอง
เราจะนำเข้ามาจำหน่ายเอง ตัวนี้นี่สามารถปั่นไฟกับโดรนตัวไหนได้บ้างคะอาจารย์
ใช่ครับ 20โดน 20แล้วก็T30
20 T30อ๋อ ตัวนี้ให้กำลังไฟกี่วัตต์คะอาจารย์
ได้9,000
9,000 วัตต์อ๋อ
ครับ
ก็คือตามชื่อรุ่นเขาเลย D 9000i เนาะ
ครับ
อันนี้นี่เป็นของทีมสาธิตของเขาเหรอคะ
เป็นของเอามาสอนก่อนว่าเนี่ยตัวเนี้ยเราจะออกมาขาย
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็เมื่อเรา ทดสอบทาง ทดสอบของบริษัทเราเนี่ยทดสอบแล้วว่าเราจะออกในเรื่องของการรับประกันเนื่องจากตัวเนี้ยในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่มีการรับประกันเครื่องเลย
อืม ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่คือรับประกันอย่างเช่นว่าเราไปซื้อโดรนใช่ไหม เขาก็จะรับประกันแต่ตัวโดรนแต่เขาไม่ได้รับประกันเครื่องปั่นไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับอาจจะรับประกันแค่ภายใน7วัน
อ๋อค่ะค่ะ
7วันหรือ 1เดือนแต่ของเราเนี่ยอาจจะมีการรับประกันเพิ่มขึ้นว่าชิ้นส่วนตัวไหนรับประกันเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ซึ่งทางบริษัทของเราจะรับประกันเพิ่มเติมนอกเหนือจาก ที่อื่นที่เขาไม่มีการรับประกัน
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่า เราอยู่ในการทดสอบอยู่ว่ามันเหมาะแล้วก็เพื่อออกมาเป็น เขาเรียกอะไรใบแนะนำในการใช้งานให้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ประมาณไตรมาส 4
ไตรมาสสี่เราก็จะออกมาพร้อมกับตัวโดรนเลย
ใช่ครับแต่ตัวนี้สามารถผ่อนได้สมมติลูกค้าซื้อ เป็นในเรื่องของเขาเรียกอะไรซื้อโดรนไปผ่อนแล้ว
อ๋อ ค่ะ
แต่ตัวนี้ออกมาทีหลังเนี่ยลูกค้าสามารถมาผ่อนชำระกับ
ค่ะ
leasing ได้
เอ๊ะมันก็จะเหมือนอุปกรณ์ต่อพ่วงของรถแทรกเตอร์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่สามารถผ่อนได้เลย ครับก็เอาดอกเบี้ยต่ำนะครับก็คือตามดอกเบี้ยของ
ค่ะ
leasing เลยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวหว่านปุ๋ยสมมติลูกค้า ซื้อT30ไปแล้วแต่
ค่ะ
ชุดหว่านปุ๋ยเนี่ยออกมาทีหลัง
ค่ะ
นะครับก็ออกมาทีหลังเนี่ย แล้วทำไมลูกค้าเนี่ยยังเหมือนกับอยากได้แล้วจะทำไงถึงอยากได้จะซื้อสดก็ได้หรือจะผ่อนกับ leasing ก็ได้เลย
ค่ะโอเค
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเครื่องปั่นไฟนะคะสินค้าใหม่จากคูโบต้าที่เรากำลังจะนำเข้ามาจำหน่ายนะคะ ก็สามารถผ่อนผ่าน leasing ได้นะคะก็เป็นข่าวดีของลูกค้ากลุ่มโดรนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางโดรนหว่านปุ๋ยกันบ้างเนาะ
เครื่องหว่านปุ๋ยนี่จะเดือนหน้าออกแล้วออกมาขายเครื่องหว่านปุ๋ย
ก็เราเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่1สิงหาคือช่วงเดือนสิงหาเครื่องหว่านปุ๋ยก็จะมาพร้อมกันเลย
ครับ ครับจะมีแค่ของ T20 กับ T30 เท่านั้น T10 ไม่มีเนื่องจากเราสำรวจตลาดแล้วว่าในการใช้งานเนี่ยมันน้อย
อ๋อ อ๋อก็คืออยู่ที่ความเหมาะสมของเขาด้วย
ครับเรา ใช่ครับผมจะครับสามารถผ่อนได้ชำระได้
โอเคค่ะ เหมือนกันผ่อนได้ชำระได้
ครับผม ครับ
โอเคไปดูตรงนู้นกันดีกว่า ค่ะตอนนี้ก็เป็นการทดสอบเครื่องหว่านปุ๋ยนะคะซึ่งไอ้ตัวนี้เราสามารถติดตั้งกับ T10 แล้วก็ T20 ได้นะคะตอนนี้เป็นการทดลองนะคะไอ้จานหว่านปุ๋ยของเราเนี่ยจะใช้งานได้ดีไหมนะคะการทดลองก็ง่ายๆค่ะคือช่างเขาก็จะเอาผ้าใบนะคะมาลองไว้ใต้จานหว่านปุ๋ยนะคะใต้โดรนเนาะแล้วเดี๋ยวเขาจะทำการ ทดลองจานหว่านนะคะเพื่อไม่ให้ปุ๋ยกระเด็นเนาะเขาก็เลยใช้ผ้าใบคลุมไว้อาจารย์เขาบอกว่าเวลามันกระเด็นเนี่ยมันกระเด็นแรงมากเลยตอนนี้ก็กลายเป็นถุงขนมไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการเรียนวันนี้พี่พอจะเข้าใจไหมคะ
ก็พอจะเข้าใจในบางส่วนนะครับ แต่ยังเหลืออีกเยอะอยู่ครับที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม
แล้วพี่ได้ลองบังคับตัว T20 ตัวใหม่หรือยัง
ตัวที่ 20 นี่ยังไม่ถึงสถานีครับ ตอนนี้จะอยู่ที่สถานีเครื่องปั่นไฟนะครับกับเครื่องหว่านปุ๋ยอยู่นะครับ
วันนี้การเรียนของเราเนี่ยพี่มีกี่สถานีคะที่ต้องเรียนรู้
มีทั้งหมด 3 สถานีครับ
3สถานีมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเครื่องปั่นไฟ D9000 แล้วก็จะเป็นเครื่องหว่านปุ๋ย แล้วก็การใช้งานของ T20 นะครับ
โอเคเดี๋ยวยังไงน้ำขอไม่กวนละเพราะว่าพี่เดี่ยววันนี้พี่เดี่ยวเป็นนักเรียนเนาะไม่ใช่
ครับ ใช่ครับ
พิธีกรของเรายังไงเดี๋ยวปล่อยพี่มาเดี่ยวไปก่อนเพราะว่าอันนี้มาล่อซื้อพี่มาเดี่ยวนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
I ain't like no one you met before. I'm running for the front when they're all running for the door. And I won't sit down, won't back out. You can't ever shut me up, 'cause I'm on a mission and I won't quit now. In a world full of followers, I'll be a leader. In a world full of doubters, I'll be a believer. I'm stepping out without a hesitation, because the battle's already been won. I'm sold out. I'm no longer living just for myself. Running after Jesus with my whole heart. And now I'm ready to shout, I am sold out. I'm sold out. With every single step that I take now, with every drop of blood left in my veins, I'm gonna be making it count. I am sold out. This Ain't just some temporary phase. You can't face this kind of grace and leave the way you came. This is permanent, with intent, and there won't be no stopping it now. I'm on a mission and it's heaven sent. In a world full of followers, I'll be a leader. In a world full of doubters, I'll be a believer. I'm stepping out without a hesitation.